นิยายเสียง เรื่องเหยี่ยวสาวทะเลทราย ประพันธ์โดยธัญญา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนอวสาน หนึ่งสัปดาห์เต็มๆ ที่ณภัทรมาพักผ่อนอยู่ที่พัทยา ในแต่ละวันนอกจากช่วยลุงกับป้าทำงานที่เกรทเฮาส์แล้ว ในช่วงเย็นก็จะเดินเล่นที่ชายหาด เธอนึกถึงความสุขที่อยู่โอมัสกัต หญิงสาวได้แต่แปลกใจตัวเองว่าทำไมไม่ลืมเสียที ทั้งที่ผ่านมาก็พอสมควรแล้ว เธออยากลืมกลับนึกถึงอย่างเด่นชัดทุกสถานที่ที่เคยไป ยังคงประทับอยู่ในความทรงจำไม่อาจที่จะลบออกไปจากความรู้สึกได้ ข้าวหมกไก่อีกแล้ว แม้แต่เวลากินเรายังคิดถึงข้าวหมกไก่ที่นั่น ซึ่งก็ไม่เหมือนที่นี่ รสออกเค็มกว่า เฮ้อ เราจะทำอย่างไรดีนะ ถึงจะสลัดความรู้สึกเก่าๆ ออกไปเสียที ณภัทรรับประทานอาหารได้แค่เพียงครึ่งจานเท่านั้น เธอรวบช้อนแล้วจ่ายเงิน จากนั้นก็เดินออกมานั่งที่ชายหาด แล้วสั่งเครื่องดื่มกับอาหารว่าง โดยให้ทางร้านจัดให้เป็นชุด สายตาเธอทอดมองไปยังทะเลกว้าง ความสวยงามต่างกันอย่างลิบลับ ที่นู่นน้ำทะเลใสมองไกลๆเป็นสีเขียวมรกต ทั้งเงียบและสงบ ผู้คนน้อยมาก แต่ทะเลไทยมองใกล้ๆสีขุ่น มีขยะอยู่ในน้ำด้วย แล้วมันจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ยังไงนะ คุณคะ เครื่องดื่มกับอาหารว่างมาแล้วค่ะ หญิงสาวผงะเล็กน้อยที่เห็นคนนำมาเสิร์ฟ แต่งตัวธรรมดา แต่มีผ้าคลุมศีรษะเหมือนสาวอาหรับ ใบหน้าสวยคม ณภัทรได้แต่ไหวไหล่แค่เพียงเล็กน้อย เฮ้อ ตามมาหลอกหลอนอีกแล้วหรือ ทำไมถึงเหมือนกันได้ขนาดนี้ ฉันไม่เข้าใจ หญิงสาวเพ่งมองเครื่องดื่มกับอาหารว่าง ประกอบด้วยน้ำส้มกับมันฝรั่งทอด ช่างเป็นความบังเอิญที่เหมือนกันเหลือเกิน ในเมื่อไม่มีทางเลือก เธอจำใจดื่มและรับประทานด้วยความหิว เธอคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่โอมาสกัต จวบจนใกล้ค่ำ ความมืดกำลังมาเยือน ณภัทรลุกขึ้นจากเก้าอี้ชายหาด แล้วเดินกลับบ้าน ป้ามาลากำลังวุ่นอยู่ในครัว เธอจึงเข้าไปช่วย แกยกมือห้าม บอกให้ณภัทรไปพักผ่อน ขณะนั้นกำลังเศร้าต่อหัวใจที่อ้างว้าง เธอนั่งดูโทรทัศน์อย่างเซ็งๆ ต่อไปเป็นข่าวต่างประเทศ ผู้อ่านข่าวชายหน้าตาดี พร้อมกับดำเนินการต่อ ข่าวที่สำคัญน่าสนใจถูกนำมาเสนอณภัทรยังคงจับจ้องมองจอโทรทัศน์อย่างเม่อๆและถามตัวเองว่าไม่เห็นมีข่าวโอบัสกัสบ้างเลยแต่แล้วใจเธอเต้นแรง เมื่อได้ยินนักข่าวชาย เอ่ยชื่อโอมัสกัสออกมาหญิงสาวตั้งใจฟังด้วยความอยากรู้ว่ามีการเคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง ประชาชนชาวโอมัสกัสต่างปลาบปลื้มยินดีต่อการสถาปนาชีคซาริมบินซาราดขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองประเทศภาพที่เห็นในจอโทรทัศน์สะกดหญิงสาวให้จ้องมองจนแทบไม่กระพริบตาประชาชนนับแสนที่เข้ามายืนเข้าแถวอยู่นอกพระราชวัง ต่างโบกธงและมือไปมาตามด้วยเสียงกล่าวคำอวยพรแด่กษัตริย์ของตนดังกึกก้องหญิงสาวใจเต้นแรงยิ่งขึ้นเมื่อเห็นชิคซาริมบินซาลาดในชุดเต็มยศขึ้นรถเปิดประทุนนั่งเคียงข้างกับชิคอาลีบินซาลาดซึ่งเป็นพระอนุชาทั้งสองพระองค์โบกพระหัตถ์และทรงยิ้มให้แก่ประชาชนณภัทรมองด้วยความปลาบปลื้มดีใจเธอผวาเข้าไปหน้าจอโทรทัศน์แล้วยกมือลูบตรงส่วนที่เป็นใบหน้าของพระองค์ไปมา น้ำตาหญิงสาวไหลออกมาอย่างช้าๆชีคซาลิมคุณจริงๆด้วยในที่สุดฉันก็ได้เห็นคุณคุณได้เป็นกษัตริย์โดยสมบูรณ์แบบแล้วขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ นอกจากนี้ประชาชนชาวโอมัสกัสจะได้รับข่าวดีนั่นก็คือชีคซาลิมบินซาลาดจะอภิเษกสมรสในเร็วๆนี้ณภัทรถึงกับผงะใจหายหักวาบมีความรู้สึกว่ากำลังสูญเสียสิ่งที่รักไปอย่างไม่มีวันได้กลับคืนมาเธอยกมือขึ้นลูบบริเวณหน้าอกตัวเองแล้วถอยออกมานั่งนิ่งน้ำตาไหลพรากไม่มีแม้แต่เสียงสะอื้นคุณจะแต่งงานกับผู้หญิงโอมัสกัสที่คู่ควรฉันขอให้คุณโชคดีนะคะฉันวาสนาน้อยดีแล้วที่ไม่ดึงคุณลงมาหาฉันณภัทรกินข้าวแล้วลูกอ้าวร้องไห้ทำไมมีเรื่องอะไรหรือเปล่าป้ามาลาไม่มีอะไรหรอกค่ะคือว่าแมลงบินเข้าตาค่ะเธอไม่รู้ว่าจะหาเหตุผลอะไรมาอ้างความผิดจึงตกไปเป็นของแมลงตัวเล็กป้ามาลามองไปที่ดวงไฟแล้วพยักหน้าเป็นเชิงเข้าใจนั่นสิพักนี้แมลงเยอะด้วยระวังหน่อยก็แล้วกันนะลูกแล้วไปล้างหน้าเถอะนะจะได้กินข้าวนั่นลุงนนท์มาพอดีเลยป้าตั้งสำรับแล้วนะความเป็นห่วงเป็นใยในทุกๆเรื่องที่ป้าสะใภ้มีให้มากมายเสียจนหญิงสาวรู้ว่านี่คือแม่ที่ควรเคารพยกย่องป้ามาลาทำหน้าที่ได้อย่างไม่มีข้อบกพร่องเมื่อก่อนถ้ามีคนถามว่าในอนาคตอยากเป็นอะไรเธอตอบโดยไม่ลังรอว่าอยากเป็นแม่ที่ดีของลูกทว่าเวลานี้คงหมดโอกาสเพราะไม่เหลือหัวใจเอาไว้ให้ผู้ชายคนไหนอีกแล้วณภัทรยกมือขึ้นแล้วลูบคลำสร้อยคอทองคำขาวกับจี้รูปหัวใจไปมา คำพูดและการ์ดที่เขียนเอาไว้นั้นเธอมีความสุขทุกครั้งที่นึกถึงและไม่โกรธเขาเลยที่จะเข้าพิธีอภิเษกสมรสรู้ว่าเขาทำเพื่อหน้าที่กษัตริย์จะต้องมีพระราชินีอยู่เคียงข้าง เมื่อได้เวลารับประทานอาหารลุงนนท์กับป้ามาลาต่างพากันแปลกใจต่ออาการเศร้าของหลานสาวไม่ที่ไม่พูดไม่จากินข้าวแค่เพียงนิดเดียวแล้วลุกขึ้นมาเดินเซเซ แล้วก็จากไปสองผู้สูงวัยต่างมองหน้ากันต่อท่าทีประหลาดของหลานสาวคนสวยณภัทรเป็นอะไรรู้ไหมมาลาฉันก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าไม่สบายผมว่าไม่ใช่หรอกนะอาการอย่างนี้เหมือนคนอกหักนะเวรกรรมจริงๆหลานลุงใครกันนะช่างใจร้ายใจดำหักอกหลานเราทั้งสวยและน่ารักอย่างนี้คอยดูเถอะถ้ารู้แล้วก็จะเตะลงทะเลไปเลยท่าทางลุงนนท์เป็นเดือดเป็นแค้นผู้ที่ทำให้หลานสาวมีอาการแบบนี้ป้ามาลาได้แต่หัวเราะอย่างขำๆที่เห็นขาข้างหนึ่งของสามีกระตุกแล้วยกขึ้นนางจึงรีบเอามือกดให้ลงไปแนบกับพื้นตามเดิมเก่งจริงนะยังกับมีแรงเนี่ยก่อนจะทำอะไรใครนะเตะปี๊บให้ดังก่อนเถอะยายมาลาพูดอะไรอย่างนี้เล่าใครได้ยินอายเขาตายเลยนะ หรือว่าไม่จริงเกลียดนักคนเก่งแต่ปากเนี่ยป้ามาลาคอนปลับประเหลือกลุงนนท์เงียบกริบก้มหน้าก้มตารับประทานอาหารเพียงอย่างเดียวเท่านั้นโดยไม่เห็นสายตาภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากมองด้วยความรักแม้ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหนความรักที่มีให้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงมีแต่เพิ่มพอกพูนขึ้นตามจำนวนตัวเลขของอายุ เวลาแห่งการพักร้อนเหลือน้อยเต็มทีแทนที่ณภัทรจะมีความสุขเธอกลับเศร้าหงอยเหงาและเจ็บปวดจนแทบไม่มีเรี่ยวแรงการพลัดพรากจากคนที่รักมันทรมานมากพอแล้วเมื่อรู้ว่าคนที่รักกำลังจะแต่งงานมันทรมานมากแค่ไหนเพราะเป็นการจากกันอย่างถาวรโดยแท้จริงณภัทรใช้เวลาที่เหลืออยู่เดินเล่นที่ชายหาดเวลาใกล้ค่ำตะวันจวนตกดินนักท่องเที่ยวที่เห็นก็เริ่มหนาตาและก็ทยอยกลับที่พักเท้าเปลือยเปล่ายังคงย่ำลงบนพื้นทรายส่วนปลายเท้าเตะทรายเม็ดเล็กๆให้ปลิวกระจายสายตาเธอเหม่อมองออกไปอย่างไร้จุดหมายและทิศทางไม่มีใครรู้เลยว่าเวลานี้เราอยู่ในสภาพที่แย่สุดๆสู้ต่อไปเถอะนะเราจะต้องผ่านจุดวิกฤตนั้นไปให้ได้แต่ก็อย่าท้อแค่ผู้ชายคนเดียวอย่างมากก็เสียใจไม่ถึงหนึ่งเดือนหรอกน่า เธอให้กำลังใจตัวเองเพื่ออนาคตที่ดีไม่ให้ผูกมัดอยู่กับผู้ชายที่ไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ เมื่อคิดดังนั้นความรู้สึกที่ดีจึงเกิดขึ้น หญิงสาวสูดลมหายใจแรงๆ ความสดชื่นกลับคืนมาเยือน ความหมองเศร้าที่เกาะกุมจิตใจเริ่มมาลายหายไป ทันทีที่กำมือเข้าหากัน แล้วจิกเล็บลงเนื้อ เธอเจ็บปราบจนรู้สึกได้ จิตที่ล่องลอยหายไปได้กลับคืนมาสู่ปกติอีกครั้ง เธอมองไปบนท้องฟ้าเห็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แต่ก็ยังคงมีแสงสว่างที่ละเลื่อเรือง ดวงอาทิตย์สีส้ม ดวงกลมโต สวยอย่างไม่เคยเห็นมาก่อน ชีวิตเรามัวแต่ทำงาน และคิดถึงแต่คนผู้ห่างไกล ไม่เคยเลยที่จะเงยหน้ามองพระอาทิตย์เวลาตกดิน สวยงามมากจริงๆ ทำไมนะ เราถึงไม่กอบโกยความงามตามธรรมชาติเอาไว้บ้าง หลงในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ในเมื่อเขากำลังไปดี เราน่าจะดีใจด้วยนะ ทั้งที่พยายามหักใจ แต่ไม่วายหวนกลับไป นึกถึงบุรุษผู้นั้นอีก ใบหน้างามส่ายไปมา ดวงตายังคงมองบนท้องฟ้าที่เริ่มมีสีเทาเพิ่มขึ้น พารามอเตอร์ลำหนึ่งลอยอยู่เบื้องบน หญิงสาวมองอย่างไม่ค่อยใส่ใจนัก กระทั่งเห็นว่าค่อยๆบินต่ำลงมาเรื่อยๆ ณภัทรมองตามเช่นกัน คงเป็นนักท่องเที่ยว นี่ก็ได้เวลาที่จะเอาเครื่องมาคืนเจ้าของเขาแล้ว คนเรานี่ก็แปลกนะ ชอบเล่นอะไรที่หวาดเสียว ณภัทรได้แต่คิดไปเรื่อยเปื่อย ซึ่งก็ช่วยให้ลืมความเจ็บปวดไปได้ชั่วขณะ เธอยังคงมองการเคลื่อนไหวของพารามอเตอร์เครื่องนั้นอยู่เช่นเดิม และเห็นว่าบินต่ำลงมาบนพื้นทราย และหยุดอยู่ตรงหน้าของเธอพอดี บ้าจริง มาหยุดอะไรตรงนี้ ถ้าโดนเราแล้วก็จะเรียกค่าเสียหายให้หนักเลย ณภัทรตำหนิผู้เล่นอย่างไม่พอใจ เธอขยับเท้าทำท่าจะก้าวหนี แต่แล้วดวงตาเบิกกว้าง ใจเต้นระรัวเร็ว เมื่อเห็นผู้บังคับเครื่อง ถอดอุปกรณ์และเผยเห็นใบหน้าอย่างชัดเจน ชีคซาลิมบินซาลาด หญิงสาวอุทานออกมาด้วยความดีใจ เมื่อรู้ว่าชายหนุ่มที่กำลังเดินเข้ามาหาอย่างช้าๆนั้น ก็คือบุรุษในดวงใจ ชีคซาริมบินซาราด พระวรกายสง่างามที่ก้าวเข้ามานั้น ตรึงความรู้สึกของเธอให้หยุดนิ่งอยู่กับที่โดยไม่ขยับไปไหน และน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว คุณ คุณจริงๆด้วย ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมคะ หญิงสาวไม่อาจทนความเรียกร้องของหัวใจได้อีกต่อไป เมื่อพระองค์ทรงยิ้ม และพระกรอ้ากว้าง รอรับร่างงามที่โผล่เข้ามาหา ณภัทรซบใบหน้า ลงกับพระอุระ เธอสะอื้นร่ำไห้ ด้วยความดีใจ ลำแขนเรียวสลาว โอบกอดความบึกบึน เอาไว้แน่น และรับรู้ถึงรสสัมผัสที่แสนอบอุ่น คุณไม่ได้ฝันไปหรอกณภัทรสุดที่รักของผมฉันคิดถึงคุณคิดถึงมากที่สุดทุกลมหายใจเข้าออกเธอยังคงพรั่งพรูความในใจแห่งความรักออกมาจนหมดสิ้นใบหน้างามที่ชื้นไปด้วยน้ำตาเกลือกกลิ้งลงกับพระอุระกว้างแก่งฝ่าพระหัตถ์ลมลูบลงบนเส้นผมที่หอมกรุ่นและอ่อนละมุนกระทั่งใบหน้างามได้เงยขึ้นมาสบพระเนตรคมที่สบตากับเธอบ่งบอกถึงความรักที่มีต่อกันพระนาสิกจรดลงที่หน้าผากเนิ่นนานความสุขซาบซ่านไปทั่วทั้งเรือนร่างผมก็เช่นกันณภัทรไม่มีวันไหนเวลาใดที่จะหยุดความคิดถึงคุณแต่ละวินาทีผ่านไปมีแต่ความทรมานผมอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณฉันดูข่าวในทีวีเห็นคุณได้รับการสถาปนาเป็นกษัตริย์แล้วนะคะนั่นคือภาระอันยิ่งใหญ่เป็นหน้าที่การงานที่จะต้องรับผิดชอบอย่างเลี่ยงไม่ได้แต่ผมก็เต็มใจที่จะทำให้ประชาชนมีความสุขโดยทั่วทั่วหน้านะครับทุกถ้อยคำที่พระองค์ตรัสออกมาหญิงสาวมีความสุขชอบที่จะรับฟังพระสุรเสียงอบอุ่นเหมือนกับอ้อมกอดที่กระชับร่างเธออยู่ในขณะนี้ทั้งสองยังคงอยู่ในวงแขนซึ่งกันและกันด้วยความรักสุดหัวใจณภัทรผู้ซึ่งไม่เคยชายตามองผู้ชายคนไหนบัดนี้กลับกลายเป็นหญิงที่แสนหวานไม่ยอมห่างชายดวงใจปลายนิ้วยกขึ้นไล้พระพักตร์ด้วยความเสน่หาเธอรู้แต่เพียงว่ารักรักและรักชีคซาลิมบินซาราดมากที่สุดไม่มีสิ่งใดมาขวางกั้นเธอให้แยกห่างจากพระองค์อีกต่อไปฉันรู้ว่าคุณกำลังจะเข้าพิธีอภิเษกสมรสใช่ผมประกาศออกไปให้ประชาชนรู้แล้วในเมื่อคุณกำลังจะเข้าพิธีสำคัญของชีวิตแล้วทำไมถึงมาหาฉันล่ะคะน้ำเสียงณภัทรสั่นเครือทันทีความร้อนเกิดขึ้นที่ขอบดวงตาทั้งสองข้างเมื่อรู้ว่าความสุขที่ได้รับอยู่ได้แค่เพียงชั่วครู่อีกไม่นานก็สลายหายไปทิ้งไว้แค่เพียงความเศร้าชีคซาเลมบินซาราดรับรู้ความรู้สึกของเธอเป็นอย่างดีพระองค์จึงจุมพิตลงที่แก้มทั้งสองข้างแล้วตัดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลใช่ผมกำลังจะเข้าพิธีอภิเษกสมรสผมจึงมาหาคุณเพื่อให้ไปเป็นพระราชินีไงล่ะชีคซาลิมคุณพูดอะไรน่ะแต่งงานกับผมนะณภัทรไปเป็นพระราชินีแห่งโอมัสกัตใช่ใช่ฉันจริงๆเหรอคะหญิงสาวถามออกไปด้วยเสียงเบาหวิวคล้ายกับละเมอและเสียงเครือคล้ายกับจะร้องไห้ดวงตาจ้องพระพักตร์บุรุษสูงศักดิ์รูปงามที่นั่งคุกเข่าลงตรงหน้าพระองค์จับมือเธอเอาไว้แล้วก้มจุมพิตด้วยความทนุถนอมณภัทรรู้สึกว่าในเวลานั้นคิดว่าฝันไป เธอไม่เชื่อต่อสิ่งที่ได้ยิน กระทั่งชีคซาลิมบินซาราดเอาบางสิ่งบางอย่างออกมาจากกระเป๋า และสวมใส่ลงไปบนนิ้วนางข้างซ้าย แม้ว่าลำแสงสุดท้ายแห่งดวงอาทิตย์กำลังจะลาลับ แต่ก็ยังคงเหลือความสว่างเอาไว้ จึงสะท้อนกับสิ่งนั้น จนเกิดประกายวูบวาบ คุณคือราชินีของผม และแหวนนี้เป็นแหวนเพชรสีชมพู ผมออกแบบและให้คุณทกลเป็นผู้ทำให้ เพชรสีชมพู ครับ แม้ไม่ใช่เพชรเม็ดใหญ่ ที่คุณเคยไปตามหา แต่นี่คือเพชรที่ทรงคุณค่าที่ทุกคนไขว่คว้าและอยากได้เป็นเจ้าของ เปรียบเหมือนคุณที่เป็นคนสำคัญของผม และไม่สามารถที่จะประมาณค่าได้ แต่งงานกับผมนะณภัทร ค่ะ ฉันจะแต่งงานกับคุณ โอ้โหที่รัก ผมรักคุณที่สุด ชีคซาลิมบินซาราดสวมแหวนเพชรสีชมพูที่นิ้วนางข้างซ้ายของหญิงสาว แล้วลุกขึ้นโอบกอด ร่างงามแนบเข้ากับพระวรกาย ด้วยความรักสุดหัวใจ และสร้างความปลาบปลื้มยินดี แก่เธอมากที่สุด จนน้ำตาคลอ และไม่คาดคิดว่าจะมีวาสนาได้เป็นนางในดวงใจ แห่งชีคผู้สูงศักดิ์ ทั้งที่มีผู้หญิงอีกหลายคนเหมาะสมกับพระองค์ ทว่าพระองค์เลือกเธอเป็นพระราชินี ฉันจะเป็นราชินีของคุณ ขออยู่เคียงข้างคุณตลอดไปค่ะ ผมมีความสุขที่สุดที่ได้ยินคำนี้ที่รัก เราจะอยู่ด้วยกัน และมีกันและกันตลอดไป ดินแดนแห่งท้องทะเลทราย ยินดีต้อนรับ พระราชินี ผู้เลอโฉมคนนี้ ชีคซาลิมบินซาราดโอบกอดร่างงาม ก้าวเดินไปตามชายหาดอย่างมีความสุข เสียงทะเลหลังพระอาทิตย์ตกดิน สาดซัดซ่ากระทบกับชายฝั่ง บางส่วนสาดกระเซ็นถูกเรือนร่างของคนทั้งสอง ที่ยังคงเดินคลอเคลียด้วยหัวใจเต็มไปด้วยความรัก ท่ามกลางสายตาชื่นชม จากลุงนนท์ ป้ามาลา พันตำรวจโทจารึก และบอดี้การ์ดที่ตามมาอารักขา ทุกคนร่วมยินดีต่อความสุขของหญิงสาวชาวไทยกับชีคผู้สูงศักดิ์ ทั้งที่มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่สุดท้ายได้ร้อยหัวใจทั้งสองดวงเข้าด้วยกัน ตามคำโบราณท่านกล่าวเอาไว้ว่า เนื้อคู่กันแล้ว ย่อมไม่แคล้วกัน เรื่องของณภัทรเป็นการยืนยัน ได้เป็นอย่างดี จบบริบูรณ์ ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามเหยี่ยวสาวทะเลทราย และอย่าลืมติดตามนิยายเสียงเรื่องต่อไป เป็นแนวเกี่ยวกับแฟชั่น แนวชิคชิคและการลดน้ำหนักของผู้หญิงไซส์พัดบวกบวก เรื่อง Goodbye My High Calorie ซึ่งจะทำให้ผู้ฟังได้หัวเราะกันอย่างเต็มที่ เพราะเรื่องนี้เป็นแนว comedy คลายเครียดได้เป็นอย่างดี ขอบคุณค่ะ